ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับครับคุณครับ
ครับสวัสดีพอสวัยครับ ครับวันนี้เดินทางมาฮอดบ้านกอแก้ว
ครับดอนแก้วครับ
ดอนแก้วครับอยู่อำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรธานีเฮานี่ล่ะ
ครับ
จะมาสอบถามเรื่องประวัติว่าเรื่อง อ่ากระหอกดอนเรื่องหนองหานมันเป็นที่มามันเป็นจังไดพออยู่นี่มันมีหลักฐานบ่
อ๋อ พูดถึงหลักฐานมันมันกับบ่มีมีแต่ประวัติครับ
เออประวัติเป็นจังไดบัด
มีมีแต่ประวัติ
เออ
สมัยแตะกอนนี่ มันเป็นเมืองมันเป็นเมืองไอ้ ขอม
ครับ
เมืองพญาขอม
อืม
ต่อมาสมัยนั้นมันมีพญาขอมกับไอ้พญานาค
ครับ
มานี่พญาขอมนี่จัดบุญบั้งไฟ จัดบุญบั้งไฟพอดีกันเลย
อืม
ออกใบตีกาสมัยแตะกอนนะครับทุกเมื่อก็เป็นซองผ้าป่านะ
ครับผม
บอกไปหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่ให้มาเฮ็ดบั้งไฟมาโฮมกันมาจุด
อืม ครับ
อ่ามาจุดขอฝนบอกง่ายๆตอน
ครับ
พอดีกันเลย เมืองเชียงเหียนเมืองฟ้าแดดเมืองแม่ไม้ แล้วก็เมืองไอ้ย่าแก้วเพชรบั้งไฟมาโฮมกันพอดี
อืม
ผาแดงอยู่เมืองผาพงแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดบั้งไฟมาร่วม
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีบั้งไฟมาจุดน้ำมันพญาขอมอยู่
ครับผม
พอดีได้มือมากับ บั้งไฟกับพญาขอม เก่าบั้งไฟออกมาแล้วก็ ผาแดงกับเมืองไฟมาโฮม
ครับ
มาจูดพอดีผาแดงบ้านนั่นบ้านนี่มาเมืองนั่นเมืองนี่มาโฮมจูดเมื่อเดือนหกเพ่งวันที่หกเดือนหกเพ่ง
ครับ
ปกติ บ้านนี้ก็เลยผาแดงเนี่ยเลยถามพญาขอม ว่า มีเดิมพันบอ
เออ
มีว่าสั่น
เออ
ถ้ามีเดิมพันเตียวหยังลงพญาขอมพญาขอมก็เลยว่าเตียวนางไอเป็นเดิมพันลูกสาวของพญาขอม
อ๋อ ลูกสาวของพญาขอมนั้น
ครับลูกสาวพญาขอมเตียว ลูกสาวเป็นเดิมพันพอดีพญาขอมก็เลยว่า ไอ แล้วก็เลยถามไอ้ผาแดงว่าผาแดงเจ้าเตียวยังเป็นเดิมพันกับคอย
อืมอืม
ก็เตียวเมืองผาโพงเป็นเดิมพันเนาะสั่นเมืองของไอ้
เมืองพระพงอยู่ไสอยู่นี่บ่
ผาโพงนี่
อยู่ไส
ผมก็บ่รู้กันว่าจักจักอยู่ใส่สมัยแต่ก่อน
โอ้แต่ว่า อยู่อยู่ อยู่เมืองอื่น
ครับอยู่เมืองอื่น
เออแต่ว่าเมืองนี่เมืองอีหยังนี่
อันนี้เมืองเมืองขอม
อันนี้เมืองขอม
เออเมืองขอมเนี่ยหนองหานเนี่ยนั่งเฮานั่งเนี่ยเป็นเมืองขอม
ที่เฮานั่งอยู่เนี่ย อ๋อเป็นเมืองขอมแล้วท่านผู้ชมเด้อ
ครับเป็นเมืองขอมพอดีกันเลยเมืองผาโพงเนี่ยเป็นเดิมพันกับพญาขอม
ครับ
พอดีกับบั้งไฟกระจูดไปหลายไปหลายแล้วพอดีก็ถึงบั้งไฟพญาขอมกับผาแดงจูดบัดนี้ บั้งไฟพญาขอมจูดบ่ขึ้น
อืมอืม
บั้งไฟสูเคยเห็นตัวเนาะ
โอ้เห็นอยู่ครับ
สมัยตะกอนเล่าไม่นะ
เออแมน
สูบ่ขึ้นบั้งไฟพญาขอม มานี่ก็ถึงของผาแดงของผาแดงที่แตก
โอ
มานี่ถึงสองฝ่ายเนี่ยเลยบ่บ่ได้เดิมพันกันเลยบ่ได้เดิมพันอย่างกันเลยเงินเดิมพันก็บ่ได้อะไรก็บ่ได้
้ บ่ได้เดิมพัน อ๋อ ครับ
พอดีตก เลิกงานแล้วก็พญาขอมเนี่ยก็ แนวพญาขอมเห็นนางไอกับนางไอเป็นคนงามแน่
เออ
ก็มากมันมากหลายเฮ็ดจังไดน้อซั่นก็
เออเออ เออ
กลับไปบ้านพังชีก็มากเด้มาในพังชีนี่
เออ
พังชีนี่ก็ไปเบิ่งบั้งไฟคือกัน
เออเออ
บ้านนี้พังชีก็เลยไป ก็ไปเห็นพญาขอ
พังขี้นี่เป็นผู้ใดพอ
พังชีก็ลูกของพญานาคครับ
โอ
ลูกพญานาคพังชีนี่
้ เออเออเออ
พอดีก็เลย ไปฮอดบ้านแล้วพังชีเนี่ยก็อยากได้นางไอเป็นเมียคือกัน
อืม
พอดีไปฮอดบ้านก็ไปขอให้พ่อวอนให้พ่อเดี๋ยวมาขอนางไอให้
เออ
ให้บอกพญานาคมาขอนางไอ
ครับ
พอดีพระพญานาคนี่บ่กล้ามา บ่กล้ามาหาพญาขอม
อืม
ก็เลยว่าบ่ต้องไปหรอกบ่ต้องเอา
ครับ
พอดีพังชีก็เลย ไปหาบริวารมานี่
เออ
ก็เลยขึ้นจากน้ำนะพญานาคที่ลูกพญานาคที่พังชีนี่
พังขี้ลูกพญานาค
แมนพอดีก็เลย ขึ้นมาจากน้ำก็เลยมาแปลงตัวเป็นกระรอกเผือก
โอ้
แขนกระดิ่งทอง
ครับ
ก็เลยไปหานางไอนางไออยู่ในปราสาทราชวังวันนี้
เออ
มันขึ้นอยู่ทั้งพุ่นล่ะคือจังต้นไม้
เออเออ
กระดิ่งกระดังเงาเงา พระไอ้นางไอได้ยินเสียงยางมันคือมวนแท้ว่าซั่น
เออ
กาเลยออกมาเบิ่งมากเหลียวเห็นกระรอกเผือกแขนกระดิ่งทอง ดังเงาเงาอยู่ก็เลย
อืม
เอิ้นพวกสนมกับพวกทหารพวกอำมาตย์พวกหยังออกมา
เออเออ
ให้ไปหานายพราน ที่ฝีมือดีไปติดตามเอาก็ไล่ก็หอกมาให้เนี่ย
เออ
จะเอาวิธีไหนก็ได้ขอแต่ว่าได้
ขอให้ได้มา
ขอให้ได้นะนางไอนะ
เออเออ
ว่านี่ก็ไปเราไปน้ำกันพวกทหารพวกอำมาตย์พวกนี้แต่ก่อนมีทหารอำมาตย์เสนาเนาะ
ครับแมนครับ
ก็เลยไปไปได้อยู่บ้านกงพัน
กกพัน
กง
กง
เนี่ยรู้เห็นบ่บางทางเมืองเก่านะ
ทางเมืองเก่า
อ่าที่มัน
เออ
บ้านกงพานนั่นไปได้นายพรานฝีมือดีอยู่บ้านนั่นแหละ
โอ
ก็เลยมาหามาหานางไอ
้ ครับ
มาหานางไออยู่ในหนองหานเนี่ยแต่ก่อนเป็นเมืองได้น้ำบ่บ่ได้เป็นหนองหาน
โอ้
แต่ก่อนบ่ท่านถล่ม
ครับผมครับ
บ่ท่านโจม
อืม
พอดีครับ เอิ้นนายพรานเขามาก็เลย นางไอเนี่ยก็เลยว่าให้นายพรานไปจับมาเลยถ้าจับไม่ได้เอาตัวตายก็ได้ขั้นจับตัวเป็นไม่ได้
เออ โอ้
นายพรานก็เลยพาบริวารลูกน้องมูนี่ละไปนำแต่นำหาตั้งแต่บ้านพันดอน มาบ้านกุงพานมาบ้านตูมบ้านดงเมืองบ้านนาแบกบ้านยังรอดอนเงินบ้านเส้นแล่หนองแวงห้องบ้านเมืองพึกอ้อมหนองหานพวกนี้
โอ้
ไปน้ำน้ำกระหอกดอน
น้ำก็หอกดอนนี่
กันนักกระหอกดอนเนี่ย
เออ
น้ำไปน้ำไป มานี่พ่อไปฮอดบ้านค้อนสายเป็นหลงทะหลงสนก็หอกมันว่าไปงานหลงสนก็ที่หูกันอยู่เนาะเออ
เออหลงสนวันทองหูจักอยู่
เออ มานี่น้ำหาซิก็บ่เห็นพอดีบังเอิญปัดยางไปไปเห็น กระหอกกำลังกินบักเดืออยู่
เออ
ข้าที่ตายก็บ่จักนั่นก็ได้เหลียวเห็นนายพรานเหลียวเห็นก็ เอาหนาเก้งตะกอนหนาเก้งเนาะหนาเก้งมันเป็นลูกข้าพี่เด้มันบ่เราคือลูกผู้เฮาเนี่ย
ครับครับเออ เออ เออ อ้าวแม่นครับ
เอาจิ้มยาพิษว่าซั่นจิ้มยาพิษใส่แล้วก็ยิงขึ้นไป
เออ เออ
ถือตาบเลยก็หอกกำลังกินบักเดืออยู่ก็หอกเผือกนะ
เออ
กำลังกินบักเดืออยู่ มานี่ก็ก็หอกก็รู้ว่าเจ้าของถึงยิงจังไดก็ตายแท้เราว่าซั่น
โอ้
ก็เลยบอกบริวารว่าให้ไปบอกกับพ่อเนี่ยไปบอกพญานาค
เออ
มานี่ก็ถึงอะไรที่ตายแท้บาดนี่บาดนี่ก็หอกก็เลยอธิษฐานว่า สาธุเด้อคันผู้ขาตายลีก็ให้ได้เนื้อจากแปดพันเจียนมาสั่น
โอ้
แปดพันเจียน
เออเออ
ให้ได้คู่ให้ได้ ให้ได้คู่กันกินเบิดบ้านเบิดเมืองให้เบิดทุกหลังคาเฮียนให้เนี่ยได้แปดพันเจียนให้คู่กันกินเลย
เออ
พอดีกะ บางก็สายเคยเห็นเทียบ่
เคยเห็นอยู่ครับ
อ่านั่นล่ะ เอาก็หอกแห่งค้อนมา
เออเออ
ค้อนเนี่ยแตะกอนมาค้อนสายบ่ท่านมีซื้อเด้
เออ
ก็เลยค้อนกับหอกค้อนเฮาก็ฮู้จักตัวเนาะ
เออรู้จักครับ
ภาษาลาวเฮาเนาะ
ครับเออ
<laughs> ค้อนมาพี่มาบ้านเชียงแหวพี่ มาแหวอยู่บ้านเชียงแหวเนี่ย
โอ
เนี่ย้ มาแหวก็หอกปั่นกันกินอยู่นี่
ปันกันกินอยู่นี่
อ่าค้อนจากพุ่นมากก็เลยซื้อบ้านค้อนค้อนมาจนว่าสายจนว่าสวยจนว่าบ้านเชียงแหวเราไป
เออ
มาตั้งซื้อบ้านเชียงแหวอยู่นี่ก็แจกกันกินเบิด
เวหาลางคนสิบ่เข้าใจเด้อเวหรือแพแบะนี่ล่ะ
มากับ
เออนั่นล่ะ
คำภาษาลาวเขามันก็พูด
กะกะแบะนี่ล่ะเออแบะนี่ล่ะครับ
แหวเนาะเออ แหวท้องแหวหยังเขาแหวป่าแหวเอียนนี่ล่ะ
เออ ครับ
พอดีกันพากันปั่นกันกินแล้วบานนี่ก็ พา ลูกศิษย์พญาไอ้ลูกศิษย์ไอ้ ลูกศิษย์พังขี้ที่เป็นกระหอกดอนก็มาบอก
บอกพ่อพญานาคติ
พอพ่อผู้เป็นพญานาคพอพญานาคนี่ก็
เออ
โอ้ยเครียดหลายว่าลูกไส้ตายว่า <coughs> เขายิงลูกไส้ตายกันเลย สร้างลูกน้องจะบอกลูกน้อง
เออ
บ้านหลังใดเมืองใดได้กินกระหอกดอนให้พวกโตเนี่ยไปด้านทั้งใต้พื้นพญานาคคุณให้บ้านเมืองหล่มจมเบิดเลยว่าสัญญาเหลือไว้แม่แต่ผู้เดียวว่าสัน
โอ้ เออ
หลมไปเลย พอดีกา ผาแดงกับมาหา นางไอ
เออ
ผาแดงกับเฮ็ดกับข้าวสู้กินเนาะ
อืม
มาเนี่ยมันก็หอมมันบ่เนื้อ
เออเนี่ยก็ฮอก
มันคือหอมได้ของเนื้อก็หอกร้อนบ่นี่ผาแดงเลยถามนางไอว่าเมื่อนี้ได้หยังกินนางไอมันคือเนื้อหอมผิดปกติบ่คือเนื้องัวเนื้อควายแต่ว่าซั่น
เออ
ผู้นางไอก็ตอบแบบว่าปิดบังเลยเนื้อกระลอกเผือกจ่าว่าซั่น
อืม
พญาเออผาแดงเลยว่าเอาทีมกินลงไปบ้านเมืองที่ลมจมผาแดงบ่กินแต่ว่านางไอกินแล้วนางไออ่ะได้กินแล้ว
เออ เอา เออ
พอดีก็อยู่กันพักหนึ่ง ประมาณจากสี่ทุ่มห้าทุ่มเสียงบ้านเสียงดินถล่ม ข้าไม่ว่าไงก็มาแต่พุ่นละมาทางอำเภออำเภอหนองหานส่วนหนองหานนั่นพุ่นละ
ส่วนหนองหานทั้งพุ่น
ครับทางบ้านค่อนสายบึมบั่มบึมบั่มบั่มย่ำขึ้นจากลมจากฝนจากอย่างมัดบ้านเมืองถล่มมาเลยจมมาเลยบ้านเมือง
เออ
ลมจมมาเบิดบ้านนี่ทั้งนี้ก็ ผาแดงกับย่าน นางไอตายเอานางไอขึ้นชีมา
เออ
นางไอนี่ก็มีข้อง มีกองมีแหวนขึ้นชีมาน้ำผาแดงที่ไปเมืองผาพง
เออ
ขึ้นไปบาทนี้ก็หน้ากติดตามนางไอนางไอกินได้กินก็หอก
ครับผมอืม
ดอนได้ บลดละเลยไปไสไปน้ำไปไสไปน้ำ
ที่ดินล้มน้ำก้นเป็นสิ
ลมไปเลยมาเนี่ยก็ลมเพราะมา
เออ
ไปมานี่ผาแดงว่าให้นางไอทีมข้องซะกับกองเนี่ย
เออ
ทีมข้องกับกองกับแหวนซะสั้นตายแท้เฮ้าว่าสั้น
เออ
พอดีกับนางไอก็บ่อยากทีมเด้
เออ
พอดีผาแดงก็เลยบอกให้ทีมก็เลยทีมข้องลงหวยน้ำข้องที่ขึ้นไปนี่หวยน้ำข้อง
ห้วยน้ำคลอง
อ่านะทีมข้องนี่ไปฮอดหวยกองสีก็ทีมกองลงหัน
ก
อ่าเป็นสั้นต่อไปมานี่ทีมข้องก็ยังมาลวดลายที่นาค
็ เออ
นาคก็เลยเอาหางฟาดเอาไอ้ นางไอนี่ตกมาตาย
เอา
ตกมาตายพอดีมาบักสามนี่ก็เลยแล่นไปอีก ก็เลยไปเต้นความหวยสัมภาษณ์เต้นความห้องมาตะกินเป็นห้องมันบ่ เต้นความห้องขาหลังพาดก็เลยเอิ้นหวยสัมภาษณ์ที่ไหลลงมาบ้านซึ่งแหวน
โอ
ไหลลงมาห้นองหานเนี่ยครับ
โอ้โอ้
หวยกองสีก็ไหลลงมาผลมองโลตัสผลแล้วหวยกองสี
ยังมีหลักฐานหมู่บ้านยังอยู่ต่อ
มีหลักฐานหมู่บ้านต่างๆบ้านแถวนี้ ซื้อมาตั้งแต่สมัยผาแดงนางไอสมัยพญากอมทั้งเบิดนี่ครับ
โอ
บ่
้
บ่แม่นไทยบ้านมาตั้งเองเลยครับ
ครับแต่หมู่บ้านตั้งแต่โบราณโบราณอีหลีมันเถอะ
มีแต่ซื้อมาแต่เก่าแต่ก่อน แต่โบราณโบราณนี่เลยครับเป็นสั้น
เออ เอา
บ้านนี้บ้านนี้บ่ได้ลมจมนี่คือว่าหนึ่งบ่มีไอ้บ่ได้กินเนื้อกระลอกดอนน้ำมูเนี่ย
หมู่หมู่บ้านเฮานี่
ดอนแก้วนี่ครับ
โอ
เขาเอิ้นดอน้แม่ไม้ที่นี่
นี่นะ
ครับนี่ละดอนแม่ไม้
อ่าท่านผู้ชมเด้ออันนี้ผมอยู่เป็นดอนเลยครับเป็นบ้านเป็นดอนเป็นอย่างนี้คือทั้งข้างนี่เป็นเป็นน้ำล้อมเบิดเลยเด้พี่น้อง
ที่ ล้อมเบิดครับ
เออ
เป็นเกาะกลางน้ำเลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่ในบริเวณวัดอยู่ เออบ้านนี้ต่อต่อจากหันนี่บัดบ่
บ้านนี้บ้านเมืองบ่หลมบ่จมแล้วแตะกอนก็ยังคือว่าบ้านนี้บ่ได้กินก็ลอกดอนน้ำมู
ครับ
ครับมีแต่แม่ไม้
อันแม่ใหม่นี่เขาเจ้าคือคือบ่ให้กินเป็นไง
คือบ่มีผัวไปไปไล่น้ำเพิ่นครับบ่มีผัวไป้ไล่บ่มีผัวไปติดตามไป
โอ บ่มีผัวไปเอาไรก็ลอกอย่างนั้นบ่
เออบ่ได้น้ำเพิ่น
ก็เลยบ่ได้กิน
ก็เลยบ่ได้กินก็เลยบ้านเมืองก็เลยบ่หลมจมก็เลย หลมจมแต่ซุ่มได้กิน
โอ้ครับอันนี้มีประวัติมาเท่าซุมือนี่
ครับ
อ๋ออัน
มันอยู่นี่มันมีเสาเฮียนสมัยตะเกามีดิครับแถวนี้
อยู่ไสล่ะพ่อ
อยู่อยู่ทงนี่ล่ะ
มีอยู่เป็นบ่
มีครับ
โอ
มีอยู่เสาเฮียนสมัยตะกอนเขาเจ้าขุดขุดสาเอื้อนเป็นสาเนาะ
้ โอ้ย ครับ
เลิกประมาณเมตรยี่สิบเนี่ยมันที่เป็นเสาลมกลวยกันอยู่กับนี่
โอ
เป็นเสาเฮียนสมัยตะกอนจักจัก
้เขาเขาเจ้าบ่ขึ้นไว้ดิพ่อ
บ่บ่เอาแต่ก่อนมันบ่มีรถเคนเนาะเดี๋ยวนี้เขาเอารถแมคโครมาจกสาเขางัดขึ้นไว้หั่นผมก็บ่อยู่ก็เลยบ่ได้บอกเขาว่าอย่าไปงัดให้หักเด้อคันเดียวเอาขึ้นเป็นต้นเลย
เออ
ว่าอยากเอาเขามาไว้วัดนั่นเอง
ครับ
มาเนี่ยเขาก็งัดขึ้นมันก็เป็นท่อนสองเมตรสามเมตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังอยู่นี่อยู่ของ
ยังยังบ่พอโอ้ยผม
ย่างครับ ย่าง
อยากให้พาไปเบิ่งอยู่เด้คันว่าซั่น
ไปก็บ่ยากแล้วย่างย่างอยู่
ครับ รบกวนที่พอได้เด้อพอเด้อ
เอ่อบ่บ่เป็นหยัง
ครับกาอันนี้คือคำเว้าประวัติย่อๆจากอีพอสวัยเฮาเด้อ อันนี้อันพระธาตุนี่สร้างขึ้นยังไงครับพ่อเนี่ย
พระธาตุนี่ หลังธาตุพนมสามปีครับ
เนี่ย
ครับ คือว่ามีพระอรหันต์คณะหนึ่งที่เดินทางไปนมัสการพระธาตุพนมครับ
ครับ
มานี่กลับมากลับมาจากนมัสการพระธาตุพนมแล้วพอดีเลยมานี่มาอยู่เนี่ยพระพอดีก็เลยมีพระธุดงค์
ครับ
พระพระ อรหันต์องค์หนึ่งเลยป่วย
เดี๋ยว ยัง
พอดีก็เลย พระเลยมาป่วยก็เลยมามรณภาพอยู่นี่องค์หนึ่ง พระอรหันต์มานำกันคณะเพิ่น
อืม ครับ
พอดีมามรณภาพก็เลยมาประชุมเพลิงอยู่นี่
เออ
ประชุมเพลิงก็เลยก่อเจดีย์ แต่ก่อนแต่แต่ก่อนบ่สูงกว่านี้เด้
โอ้
แต่ก่อนมันสูงกว่านี้เลยก่อเจดีย์อัฐิกระดูกไว้
ครับ
มานี่อัฐิแล้วกับ เมื่อหลังมาเพิ่นก็เลยธุดงค์ไปต่อพระอรหันต์ที่เหลือนะ พอดีก็มีพระเขมรรูปหนึ่งพระอรหันต์ด้วยกันที่เป็นหลวงปู่อุ้ม
อืม ครับ
ที่เดินทางมาจากเขมรก็เลยมาเห็น
อืม
มาเห็นพระธาตุนี่ก็สูงสี่ศอกนึงแต่ก่อน
ครับ
พอดี มาเห็นกันเลยมาบูรณะขึ้น บูรณะขึ้นแต่ก่อนบ้านนี้บ่ทันมีคนอยู่เด้มาบูรณะขึ้นก็เอิ้นคนบ้านใกล้เลียนเชียงเนี่ยมา
อืม
มาบูรณะ
อ๋อ
มาบูรณะซอยกันเลยได้ขึ้นจังซี่ล่ะ
ครับผมอันนี้เป็นรูปรูปกระหอกน้อยนี่เป็นสัญลักษณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่ใบเสมาที่ปักอยู่นี่ใบเสมาซุ้มเสาหินเสาหยางนี่ก็พร้อมหลวงปู่พระธาตุนี่ครับนี่จะอยู่รอบๆนี่
โอ
นี่เสาหินนี่
้
มันคล้ายๆแหงหินศิลาแลงหินพวกที่อยู่ไอ้ เขาปราสาทพนมรุ้ง
โอ้มันสิหลายร้อยปีอยู่ที่พ่อ
โอ้เป็นเป็นพันครับ
เป็นพันปีพุ่นนี่เนาะ
เป็นพันครับ เป็นเป็นพันเลยบ่มีแต่ก่อนเพิ่นเขียนไว้นี่มันเป็นภาษามอญ มันบ่มีผู้ใดอ่านได้ผู้เฒ่าแต่เก่าแต่ก่อนแต่ปู่ย่าพวกผมมากอะ
อืม
อ่านบ่ได้คล้ายๆภาษามอญภาษาขอม
ครับผมครับ
เขาเจ้าสลักแผ่นหินไว้นี่อยู่
เออ
มานี่ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองชาวพวกผมนี่ย้ายมาจากชัยภูมิ
อืม
ย้ายมาผุ่นมา
อ๋อบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ภูมิติ
ครับอยู่ชัยภูมิครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ชัยภูมิ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองพากันย้ายมามากันแล้วไม่สมัยแต่ก่อนขี่เกวียนนะมันบ่มีรถมีลานบ่
เออ
กับย่างย่างเดียวขี่เกวียนแล้วก็ย่าง พอดีบ้านกงพานเมืองเก่าแต่ก่อนอำเภออยู่พุ่นนี่ครับ
อืม
อำเภอนี่อำเภอตั้งใหม่ซื้อตั้งได้ร้อยกว่าปีเลยอำเภอนี่
ครับอืม
ผมว่านี่แต่ก่อนอำเภอเก่าอยู่พุ่น
ครับผม
พอดีกันเลยอยู่หัน อยู่เดือนหนึ่งเลยเข้ามาเข้ามาถางทีมาอยู่ไม่เพิ่นบ่ได้ซื้อได้เพิ่นให้กันอยู่จับ มันมีนายอำเภอตะกอนขาหลวง ขาหลวงนิคม สุวรรณเขต เพิ่นเป็นขาหลวงเพิ่นมาอยู่ก่อนหมู่มาอยู่นี่เพิ่น
เออ
เพิ่นก็เลยสงสารไทยครัวเพิ่นก็เลยให้มาอยู่เป็นหมู่เป็นหยังนะพวกมาจากชัยภูมิแปดครอบครัวเขามาอยู่แถวนี้ละก่อนนี่ว่างนี่
อืม ครับ
มาอยู่กันเลย อยู่ได้ สองปีสามปีก็เลยตั้งผู้ใหญ่บ้านขึ้น
ตายเลย
ก็เลยตั้งผู้ใหญ่บ้านขึ้นผู้หนึ่ง
อืม ครับ
ชื่อว่า นายปานอาบสุวรรณผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านนาแก้วนะ
อืม
ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตั้งมา จนฮอดสามสิบห้าได้ผู้ใหญ่บ้านเก้าคน
โอ้โห
อืมจนฮอดพศสามสิบห้าพวกคนเก่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ตายไปแล้วซุ่มนี่ครับ
ตายไปเลยที่ เออ
บ้านนาแก้ว
ครับ
เป็นสั้นละแต่ของ
อันนี้เป็นที่มาของย่อๆของ
ที่มาของย่อๆนะครับ
<coughs> หมู่บ้านเฮา
ครับ
แล้วผมอยากให้อีพอสวัยให้น้ำผ้าพี่น้องไปเบิ่งเสาที่ว่าเนี่ย ยังมีหลักฐานให้เห็นอยู่
ครับมีครับมี
อ่า ขึ้นจาก ผู้ละพื้น
พื้นพื้นพื้นพระ
พื้นบาดาลผู้ละ
พื้นบาดาลพลเสาเสาไม้นะ
มองว่า ดินถล่มลงมันทับ
อืมบ้านเมืองลมจมนะ
ที่นะ เออ
สมัยบ้านเมืองลมจม
ครับ พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกาเรียนเชิญพี่น้องครับยังมีหลักฐานให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่กับเรียนเชิญครับพี่น้องครับ
ครับครับครับ
เมื่อนี้กับผมเรียน คำแนะนำจากพี่พอสวัยนะครับเราพามาเบิ่งขอนไม้ครับ ตำนานแต่มีหลักฐานครับท่านผู้ชมครับเรื่องผาแดงนางไอนั่นล่ะ อ่าคือหนองหานหล่ม อันนี้ยุคกุมภาวะพี่น้องครับ ยุคกุมภาวะเด้อหลักฐานเพิ่นขุดขึ้นมานะครับลึกประมาณจักสองเมตรกว่า แต่ที่ว่าพี่น้องว่าไอ้หนองหานหล่มนั่นเนี่ยอันนี้คือหลักฐานเสาเฮี้ยนเก่า หรือเสาไม้เก่าคนโบราณโบราณตั้งแต่ยุคสมัยใด ยุคสมัยใดพี่น้องครับกาเบิ่งเอา อันนี้คือหลักฐานที่มีจริงนะว่ามันเฉพาะต้นนี้เด้อครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับในอีพอสวัยนำพาไปนำพาไปเบิ่ง กากซากอยู่แม่นครับเพิ่นเขาเจ้ารถแมคโครดึงขึ้นมา แต่ว่าผมไปเบิ่งว่ามื้อนั้นผมอยากให้ อ่าพี่น้องทางบ้านพุ่นเก็บหลักฐานนี้ไว้ดีๆ นะครับให้ เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาเบิ่งว่าอันที่เลี้ยงเล่ามานั่น มันมีกิ่งบ่ แต่ว่าอันนี้หลักฐานเสาเฮี้ยนนี่ ผู้ใดเอาไปฝังอยู่ในหัน อันที่ว่าหนองหานหล่มนั่นนะครับอันนี้คือ หลักฐานที่มีจริงเด้อท่านผู้ชมเด้อพี่น้องก็เบิ่งเบิ่งเลยก็ อยากฮู้อยากเห็นไปถามพ่อสวัยเด้อท่านผู้ชม นี่เห็นว่าครับ เขาเจ้ามาจับตั้งจับเอาไว้ที่ว่ารถไมคโครจกขึ้นมาเนี่ยครับ หลักฐานที่มีจริงอีพ่อแม่ข่อยเด้อนะครับว่ามันเว้าเล่นเว้าหัว ว่ามันเว้าลอยๆไปซื่อๆเม็ดสองเม็ดพุ่นล่ะนี่เพิ่นดึงขึ้นมาครับยังเป็นหลักฐานที่ว่าเมียงหานล่มจมลงคือเพิ่นเว้านั่นนะ
สิบกว่าต้นประมาณ
หลายๆอยู่ในหันกันยังมีอยู่ที่พี่น้องครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องเล่าที่มีจริงหลักฐานที่มีจริงอีพ่อข่อย นะครับพี่น้องอยากไปส้มด้วยตาอยากไปเบิ่งด้วยเจ้าของนะครับเรียนเชิญ
ที่ ที่แบบ
ไปหาอีพ่อไสวอยู่บ้าน ดอนแก้วเนาะ อ่าอยู่บ้านดอนแก้วอำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรธานีเฮานะครับผมไปเห็นมากับตาแต่ว่าเสียงมื้อนั้นเสียงคุยกับเรานั่นเพราะว่ามื้อนั้นผมลืมเปิดไมค์ นะครับลืมเปิดไมค์มื้อนั้นก็เลยบ่ได้ยินเสียง นะครับก็เลยผมก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังใหม่ๆพี่น้องก็อยากสิเห็นอยากสิฮู้นะครับอันนี้คือเสาจาก ดึกดำบรรพ์ครับบรรพบุรุษนะครับอันนี้มันยังยังให้หลักฐานให้ได้เห็นอยู่นะครับที่เป็นถ้าเป็นไปได้แล้วก็ผมอยากให้พี่น้องชาวบ้านเฮาไปเก็บ อ่าเสาไม้ อ่าพวกที่กองอยู่เนี่ยไว้หลายๆเนี่ย เก็บให้เป็นเป็นกิจจลักษณะก็นี้นะครับให้พี่น้องเยาวชนคนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไปศึกษาว่าเรื่องเล่า ผาแดงนางไอ่หนองหานล่ม มีกิ่งบ่อันนี้คือหลักฐานอ้างอิงให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นกันพี่น้องครับว่ามันหน่อยๆต้นนี้พี่น้อง ว่างอยู่ขี้ดินก็ว่ามันหน่อยเลยครับเนี่ย ว่างว่างอยู่เลาะขี้ดินนะผมผมผมไปจับเนี่ยนะไหม
เป็นเป็นกอง
นั่นน่ะผมไปจับมันก็
ไปจับเบิ่งว่ามัน
ฝังฝังอยู่ในดินหลายปีแล้วมันเดี๋ยวเพิ่นขุดขึ้นมานี่ก็หลายปีแล้วมันก็เลยคล้ายๆแบบคือ
ไฟไหม้
คือไฟใหม่เด้แต่มันบ่แม่นไฟใหม่เด้ครับนี่
ที่ว่าบ่ อ๋อ
มันมันอยู่สู่หมอกสู่แดด สู่น้ำสู่ฝนมาปานนี้ล่ะ เสารูปเสาเด้ท่านผู้ชม
อันนี้ อันนี้พี่ไปแกะเบิ่งอยู่
นี่ รูปเป็นรูปเสาเฮียนเด้เสาเนี่ยเนี่ย
มันมัน อ่ามันเป็นไฟไหม้น่ะพี่ไปแกะเบิ่งอยู่นะ
เนี่ย เห็นว่าเนี่ยเนี่ยไปแกะเบิ่งเนี่ยเห็นว่าเนี่ยมันผุนะ
มันผุ
มันผุ
อ่าพี่ไปแกะเบิ่งตอนแรกว่ามันไฟไหม้
มึงดูพี่น้อง แต่กี้มันก็บ่ทันผุดอกแต่พัดตั้งแต่เขาเจ้ายกเอารถไมคโครจกขึ้นมามันก็ยังแกนอยู่เออบัดนี้เอาอัน มาตั้งไว้ฝังไว้จังเสีย มันก็เลยถืออากาศถือฝนถือหยังมาหลายต่อหลายปีหลายต่อหลายปีแล้วนะมันก็เลยมีการอ่าผุจังน้อยน้ำเลาะข้างๆมันนะ ผมอยากเฮ็ดไปเฮ็ดเป็นอ่าพิพิธภัณฑ์ไว้
ก่อนนอนอยู่นะ
นะครับอันนี้ขอนหนึ่งก็ว่างอยู่นี่ครับนี่นี่เห็นว่านี่ นั่นพูดเหรอขอนบักใหญ่บักยาวเลยพี่น้องครับพูดเลย ผมยางไปแข้งเด็ดไปเบิ่งมือนั่นก็ได้พี่น้อง เอาอีพ่อเมียเฮาเด้อหลักฐานที่มีจริงครับอยากสนใจอยากสิฮู้อยากสิเห็น นะครับน้องหันลมจมลงคือเพิ่นเว้านั่นนี่อ่าย้อนนั่นผาแดงนางไอนั่นล่ะเราสิเว้าประวัติฮู้จักเบิดเด้ อีพ่อไสวนี่ เออเราสิฮู้จักว่าเรื่องเล่าสิเราเรื่องนิทานมาตั้งแต่ต้นอยู่อยู่เราสิเราอยู่ในวัดที่แรกนั่นล่ะ คุยกับผมอยู่ในวัด บาดนี่คุยกันจนมาจบเรื่องแล้วแล้วเรื่องว่าหลักฐานที่เว้ามามันมีอยู่เด้ อ่าเอาใหญ่ว่าซั่นเราเว้านะเหมือนเนาะ ข้อยสิพาไปเบิ่งเจ้าสิเชื่อบ่เชื่อมันอีกเรื่องนึงเด้อเราเว้าเอออันนี้คือหลักฐานที่ รถแมคโครเขาจะไปขุดสา ขุดสาแล้วมันไปก้นถึกเสา เลิกลงประมาณสองเมตรแล้วว่าเมตรหรือสองเมตรเนี่ย จกขึ้นมาเลยเป็นเสาเป็นเสาเฮี้ยงยังเป็นเสาเฮี้ยนอยู่นี่นะ นี่ อีพี่น้องที่ที่บ่เชื่อก็ไปเบิ่งที่จังผมเว้าเด้อ ไปสอบถามเบิ่งเอา ว่าเรื่องที่ผมเว้าน่ะมันเป็นเรื่องจริงบ่ ผมก็ไปสืบเสาะแสวงหา อ่านะครับเพราะว่าพี่น้องก็อยากรู้อยากเห็นอยากให้ผมไป ผมก็ไปซอกหานะครับท่านผู้ชมครับเออเอาก็ฝากไว้เด้ออีพ่ออีแม่สุขุสุคนเด้อ นะเรื่องเก่าเล่ามาฝากไว้สำหรับเยาวชน อ่าคนรุ่นหลังเฮานะครับยังมีของกลางหรือของที่ว่ามันยังตกค้างน่ะให้เห็นอยู่ให้ฮู้ให้เห็นพี่น้องไปตัดสินใจเอาว่ามันแม่นคือจังผมว่าบ่ครับ